ให้
โมเอะโมเอะ
บีก็คือทุกคนรู้แล้วล่ะว่าเรามาทำอะไรกัน
ไม่จริง
เรากำลังจะไปคาเฟ่ maid
เมด
กันนะครับ
เหตุผลในการไปวันนี้คือ
เพราะอยากรู้ความรู้สึกของผู้หญิงเวลาเข้าคาเฟ่ maid ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันจริง
คือก่อนหน้านี้มันมี TikTok maid cafe ที่เขาออกมาพูดเรื่องที่ว่าการทำงานมันยากหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นแค่แบบเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟทั่วไปแต่ว่ามันมีขั้นตอนมากกว่านั้น
เออ เออ
แล้วเราอ่ะกับพี่ช้าก็ไม่เคยมาเลย
ใช่ก็เลยอยากรู้
ใช่ อันนี้ก็เลยจะเป็นการ reaction ที่มาเที่ยว maid cafe ญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเออ
เป็นครั้งแรก
เราจะมาลองดูกันว่าวันนี้จะได้ไล่เวทอะไรบ้างพร้อมไหมคะ ตอนนี้เข้ามาใน
อย่าติดคุณหนูอย่าติดคุณ
คาเฟ่น้องเมดแล้ว
อย่าติดคุณน้องเมย์
ไม่ติดค่ะไม่ติด เออ อันนี้ อันนี้คือถ้าสมมติว่าใครจะมาห้ามถ่ายติดน้องเมดนะประเด็นคือเราไล่เวทแล้วหลังจากนี้เราเป็นรับบทลูกคุณนะ
ใช่นะ ใช่ ตอนนี้เป็นลูกคุณหนูแล้วนะห้ามเรียกพี่เนยอย่างเดียว
วันนี้รับบทลูกคุณ
ต้องเรียกคุณหนูเนย
จริง ประเด็นคือร้านน่ารักมากเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าจะเรียก
น่ารักน่ารักจริงๆ
จะเรียกน้องเมดให้ทำท่าเมียวเมียว
แต่น่ารักนะ อันนี้น่ารักจริงๆน่ารักมาก
จริงอันนี้น่ารักมาก เรารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเรารู้สึกว่าน่ารักเลยอะ
จริง มันมันไม่ทำให้ความรู้สึกไม่เหมือนใคร
มันเป็นน้ำเสียงแบบน่ารักน่ารัก อันนี้น่ารักจริงชอบ เดี๋ยวกำลังจะสั่งอาหารแล้ว
เดี๋ยวมารีวิวเมนูอาหาร
เดี๋ยวมารีวิว อย่าลืมนะคะ
เนียน
เนียนเนียนอ๋อจนตอนนี้ก็ยังเลือกไม่ได้
เลือกยากมาก
เดี๋ยว
เนียนเร็วเนียนเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเนียน
ตอนนี้เราเข้าสู่โลกแห่งความฝันกันแล้วค่ะทุกคน
ใส่หูใส่หูแดงสีดำแบบน้องมาเตงมาเตง
วันนี้ วันนี้เราวันนี้เรารับบทน้องมาเต้น
มึงช่วยหันหน้าไปทางนั้นได้ปะ
ทุกคนสนุกมากเลยค่ะ อันนี้ทุกคนอันนี้คือให้ใส่ไม่ได้ให้เอากลับ
จริงคืนด้วยนะ
ย้ำว่าให้ใส่ เออคือร้านด้วยนะทำท่านี้แล้ว เย้
อ่ะได้ค่ะ เดี๋ยวทำช้าๆไปพร้อมกันนะคะสามสองหนึ่งโอ้ย
โมเอะ งาเรโมเอะโมเอะบี
โอเคทำให้หน่อยนะ
เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยทันทีที่เราไลเวท
อร่อยเกินไปมาก
โอ้ยชี
เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ค่ะพูดว่าโออิชิคุนาเระนะคะ แล้วก็เนียนเนียน
ด้วย
บีมกันพร้อมนะสามสองหนึ่งโออิชิคุนาเระเนียนเนียน
เอ้ยชีคุณอาเร เนียนเนียน
บี
บี
เย้นี่จะลองว่าเลยค่ะถ่ายอร่อยนะทานเยอะเลยเดี๋ยวเอาไป
ขอบคุณค่ะ
จะคำว่าฮาโลวีน
ทำอะไรนะ
pose one two three pose นะ pose ทั้งหมดสาม pose นะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะ โอเคทุกท่านคะตอนนี้จะทำการฮาโลวีนเช็คๆแล้วนะคะ
คิดแล้วนะ
สามสองหนึ่งปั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 ง
แล้วทำไมต่อ
ปังปังฮาโลวีนชักกาชักกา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 ต่อไป วันนี้ เดี๋ยวเรามา pose ท่าฮาโลวีนที่น่ารักน่ารักด้วยกันนะคะฮาโลวีน
ค่ะ
pose one two three ฮาโลวีน pose one two three ฮาโลวีน pose one two คนขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยได้เว้ยพวกเขานะคะ
ค่ะ
โอ้มาลุกสวยโอ้มาลุกสวย
โอ้มาเลยสวย
โอ้มาลุกสวยโอ้ยชิคุนาเละ
โอ้มาเลยสวย โอ้ยคุณาเละ
เละฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีน
ฮาโลวีนฮาโลวีน
วี ถ้าคนน่ารักมากเลย เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งไพรเวทอีกรอบ
โอ้อีกรอบด้วย
ไพรเวทเพิ่มเพื่อความปลงพร้อมนะสามสองหนึ่งโอ้ยชิคนาเละ
ถึงเวลาที่ต้องไปแล้วค่ะคุณหนู เป็นยังไงคะสนุกไหม
โมเอะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
ประสบการณ์ดีนะ
ใช่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน
ประเด็นคือเพิ่งเห็นเว้ยว่าตรงกลางร้านมันมีมันมีเวทีใช่ป่ะแล้วนั่นแหละเวทีนั่นแหละที่เราได้ดูการแสดง
ใช่ ซึ่งอยู่ในราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาทที่ maid cafe เนี่ยมันจะมีเซตที่สำหรับดูการแสดงด้วย ก็คือดูคอนเสิร์ตที่เรา
ใช่ สำหรับคนที่มาครั้งแรก
ใช่ มันจะมีหลาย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 รายการเลยใน YouTube อะที่เขาเคยถ่ายแบบที่เป็นคอนเสิร์ตมา เพราะงั้นถ้าอยากได้แบบที่ดูคอนเสิร์ตด้วยอะก็ต้องถ้ามาครั้งแรกนะ จะได้จะมีเซตอาหารให้หนึ่งเซตน้ำหนึ่งแก้วแล้วก็ของที่เหมือนของที่ระลึก
แล้วก็ เออที่เป็นแบบเข็มกลัดหรือว่าแบบที่คาดผมอะไรพวกเนี้ยบางอย่างก็จะต้องบวกเพิ่มบางอย่างก็ได้ฟรี
หนึ่งอย่าง ใช่ ถูก หนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือเราก็จะได้เลือกน้อง maid ให้มาเต้น
ทำการแสดง
ตรงกลางลาน
อันเนี้ยสั่งไปหนึ่งแค่หนึ่งโต๊ะใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้ได้ดูไปสามการแสดงเพราะว่ามีโต๊ะอื่นสั่งถือว่าเป็นบุญตามาก
ใช่ ถูก สั่งไปอีก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้พูดในมุมมองว่าเหมือนในวงการเกาหลีนะคะ
ทำไมคะ
ก็คือว่าปกติเราจะมีพวกการเอาอัลบั้มไปโหวตโอป้าไปโหวตอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันเป๊ะ
เออเหมือนเลย ใช่
ที่นี่เขาก็มีเหมือนกันก็คือว่าสมมุติว่าเราสั่งบิลใช่ปะไอ้บิลนั้นอะสามารถเอาคนที่ซื้อการแสดงอะสามารถเอาบิลนั้นอะไปโหวตน้อง
อืม
maid ที่เราชอบได้
เออ
น้อง maid ก็อาจจะได้รับรางวัลไปเดือนอันนี้ไม่รู้นะว่าเขาได้อะไรใช่
เออแต่ยังเราไม่รู้รายละเอียดเออแต่เหมือนเขาพูดแค่ว่ามีการโหวตกัน
ใช่ใครอยากมาก็
ตั้งใจฟังจังเลยค่ะ
ลองมาได้นะคะ อยากว่าวันนี้เอาพี่มาปางมาก็
ทุกคนสนุกมากจริงๆค่ะ
ฝืน ฝืน ฝืนสุดชีวิต
เอานะไม่ลองไม่รู้
แต่ว่าจริงๆ ถ้าเข้ามาเราว่ามันเป็นโลกแห่งความฝันอะมันเป็น feel แบบว่าเราจะเล่นอะไรก็ได้
คิดดูเราไปกินข้าวป้าข้างออฟฟิศอะเราจะพูดได้ปะว่าโมเอะโมเอะบีป้าคงแบบอืมไม่ได้
จริงแต่อีกสิ่งหนึ่ง
อืมมาเป็นมาเป็นแค่เฉพาะที่ที่แบบนี้อะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากเลยนะ เรารู้สึกว่าเราชอบตรงที่เขาเรียกเราว่าคุณหนูอะ เออจริงๆเรา
ไม่ละเขาชมบ่อยมากแบบสมมติว่าต่อให้เราเต้นไม่ได้เขาจะพูดว่าน่ารักมากเลยค่ะคือมันเป็นการแบบให้กำลัง
ใช่เขาจะชม ใช่
ไม่พวกมึงเต้นเต็มที่มากเลยพวกเหี้ย
ใจอย่างหนึ่ง อุ้ย ทุกคนคะมีเสียงกลด่า
ไม่คือเขาจะ เขา ใช่คือเขาจะแบบว่าคาวาอิจังเลยน่ารักจังเลย ซึ่งมันให้ความรู้สึกแบบ cheer up เรา
ใช่
แม้เราจะรู้สึกว่าเราก็ดูแบบ
เรารู้สึกว่าเราไม่ทำอะไรก็ตามแต่เขาแต่เรารู้สึกว่าดี
เออ มันมันก็น่ารักอ่ะเพราะงั้น
ก็คือใครอยากได้กำลังใจให้มาที่นี่ ใครกำลังท้อแท้กับชีวิตใครยังรู้สึกว่างานเครียดให้มาดูงานเมดน้องงานน้องเมดที่นี่
จริงแล้วก็คาโบคาโบนาร่าที่นี่
คาบานาโร่
อร่อยมากนะคะทุกคนขอให้ดูจานคาโบนาร่า
อร่อยจริง เอ้ยเอาจริงๆตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าอาหารจะอร่อยขนาดนี้แต่อันเนี้ยถือว่าทำได้ดีข้าวแกงกะหรี่ก็อร่อย
อืม ใช่ ก็เลยบอกว่าเพราะงั้นแต่
แต่ว่าเครื่องดื่มมันเฉยๆเนาะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้สี่รวมนะคะขอพูดเฉยๆว่าเรามาทั้งหมดสี่คนสั่งอาหารทั้งหมดสองจาน
แล้วก็น้ำ
ก็น้ำสามแก้วอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อย
สามแก้ว ใช่
หนึ่งพันพันหกแต่เราหารกันไงหนึ่งคน ถ้าสมมติน้องๆคนไหนอยากมาช่วงโควิด
ก็ชวนเพื่อนมาก็ได้นะจะได้แบบช่วยๆกัน
เออไปเกาหลีไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมานี่ก็เหมือนไปญี่ปุ่นแล้วน่ารัก
แต่เอ้ยแต่จริงๆนะบรรยากาศในร้านกับข้างนอกคือมันแบบต่างกันมากเลยยิ่งช่วงมีการแสดงอะเรารู้สึกว่าคนนอกร้านมองเข้ามาเหมือนแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยประเด็นคือเราเป็นคนนั่งในร้านเรารู้สึกว่าอุ้ยสนุกจังเลยอยากดูอีก
ดีอะดี
มันเพลินมากเรานั่งในร้านมาชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเรามั้งนานมาก
ใช่ ใช่ เพราะงั้นใครสนใจนะคะ ก็มาได้ที่ เอม บี เค ชั้น
ชั้นเออชั้นโรงหนังอะชั้นบนสุด
ชั้นใช่ชั้นบน
เยี่ยมแจ่มมาก
เพราะงั้นก็วันนี้ก็คงต้องโมเอะโมเอะบ๊ายบาย
ปี บอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าพาไปไหนอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ล่ำลากันไปด้วยการไล่มนต์หนึ่งสองสามโออิชิคุนาเระโมเอะโมเอะปี
บ๊ายบายเบโล
นี่คุณหนูเป็นไอ้นี่ทั้งวง เอ็น ซี ที ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องโดนแล้วปะ
ต้องใส่กระเป๋าให้หน่อย
ใส่ ใส่ให้หน่อย